สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับซออีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ซอพาทุกคนมาเดินย่านช้อปปิ้งนะคะ ที่เมืองอูฟาค่ะ ในช่วงในส่วนของตัวเมืองนะคะ พอดีว่าซอพาลูกไปคลินิกหมอฟันนะคะ ก็เลยได้ได้พาชมนะคะ นี่ก็คือทางผ่านที่เราจะไปคลินิกนะคะ ก็จะมีร้านขายของมากมายค่ะ ร้านทอง ร้าน ถ่ายรูปต่างๆนะคะ ร้านขนมหวานนะคะ เขาก็เอาออกมาขายหน้าร้านด้วยนะคะ ในช่วงเดือนรอมฎอนนี้นะคะ ซ้ายมือจะเป็นรับขัดรองเท้านะคะ เขามี อยู่ริมทาง อันนี้เนี่ยจะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะ ขวามือจะเป็นร้านขนมหวานค่ะ พวกคูเนเฟ่นะคะ บักลาวาต่างๆนะ ก็มีให้นั่งทานนะคะ อันนี้เหมือนเป็นร้านขายเครื่องเทศของชำอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศระหว่างทางนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นร้านสตรอเบอรี่แบบ เป็นรถเข็นนะ ถูกมากนะคะ ประมาณ สามสิบห้า บาทนะคะ ต่อกิโลนะ อันนี้ก็คล้ายๆเหมือนประตูน้ำบ้านเรานะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็จะมีแบบอะไรคล้ายๆกับบ้านเราบ้างนะคะ ร้านทองเอยอะไรเอย ตรงนี้ก็มีเหมือนเยาวราชนะคะ เยาวราชอูฟานะ <laughs> มันจะมีโซนขายทองเหมือนกันนะคะ โซนนี้นะคะ ละลานตาไปหมดเลยค่ะ อันนี้คือระหว่างทางที่เดินไปนะคะ ตรงนี้จะคล้ายๆประตูน้ำเรานะคะ ขวามือนี้นะคะ ซอต้องขอโทษด้วยนะคะ มือซอน่าจะสั่นนะคะ ช่วงที่ถ่ายคลิปนะ มันก็เลยเป็นภาพแบบนี้นะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆดูแล้วอาจจะปวดหัวนิดนึงนะคะ แต่ก็อยากจะนำเสนอ <laughs> ให้ดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านทองนะคะ อันนี้จะเป็นร้านขายกาแฟนะ แล้วมีขนม แล้วก็ร้านนี้จะขายเครื่องเทศต่างๆเลยค่ะ แล้วก็พวกถั่วนะ ผลไม้แห้งนะคะ จริงๆจะมีอีกโซนหนึ่งเยอะกว่านี้นะ อันนี้คือแค่บางส่วนนะคะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะพาไปนะคะ เดี๋ยวดูคลิปกันไปยาวๆนะคะ ระหว่างทางมีอะไรให้ชมบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสบู่นะคะ สบู่แบบออร์แกนิกนะ มีหลายแบบหลายกลิ่นเลยนะคะ ร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านขายผลไม้ผลไม้ปั่นนะคะ เหมือนบ้านเรานะ อืม ผลไม้ตามฤดูกาล ขวามือก็จะเป็นพวกโรงแรมต่างๆค่ะ ที่อูฟาก็มีโรงแรมเยอะนะในตัวเมืองนะคะ นี่เราก็เตรียมตัวกลับกันแล้วค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ